ยูฮู ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้ก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม NAWAT GAME XD อีกเช่นเคย และตอนนี้อยู่กับเกม Friday Night Funkin' กันนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้เพราะว่าผมไปเห็นใน YouTube มามันมี mod หนึ่งที่เป็นกระแสมากนั่นคือ mod ไอ้บอยเฟรนด้านมืดนั่นเอง เป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปเล่นให้ดูกันเลยนะครับ ซึ่ง ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่า ผมเนี่ยห่างหายจากเกม Friday Night Funkin' มาตั้งแต่มันเลิกเป็นกระแสนะครับ ก็ผมไม่เล่น Friday Night นานมา1 ปีกว่าๆเต็มๆเลยนะครับ ก็ mod sillybilly เนี่ย ผมไปเจอมา ในYouTube นะครับ แล้วเป็นเวอร์ชันมือถือด้วย ซึ่งถามว่าผมแจกไหม ไม่แจกครับ ก็ตามนั้นเลยครับ และผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเลยครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า mod เนี่ยจะเป็น mod ที่ผมเล่น mod นี้เป็น mod แรกของช่องใหม่ และเป็น mod สุดท้ายด้วย เพราะผมจะเล่น mod นี้ mod เดียว พอถามว่า Friday Night Funkin' ก็ชอบไหมก็ ผมเฉยๆอ่ะ และผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะเล่นมันเท่าไหร่ แต่เห็น mod นี้มันดังไงผมก็ และมันก็น่าสนใจด้วย เพราะฉะนั้นผมจะมาเล่น mod นี้นะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูเลยนะครับ มาดูกันว่าประสบการณ์ไม่ใช่ประสบการณ์นี่คือมาดูฝีมือของคนที่ไม่เล่นเกมนี้นาน1 ปีกว่าเต็มๆเลยนะครับ ว่าจะ drop ไปสักแค่ไหน แต่ช่วงนั้นเนี่ยผมเล่นแต่ในคอมนะ แต่ในมือถือเนี่ย อาจจะคนละฝีมือเลยก็ได้นะ หรือเปล่า แต่เพลงมาแล้วครับ และถ้าถามว่าทำไมเสียงผมมันแหบเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกีฬาสีของโรงเรียนผมนะ ก็ ต้องร้องเพลงกองเชียร์เยอะแล้วผมก็ต้องแบบว่าร้องดังไง มันก็เลยทำให้ผมเสียงแหบนะ <coughs> แต่เพื่อท่านผู้ชมพรุ่งนี้ ผมจะลงคลิปไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้อัดอยู่ตอนวันพฤหัสตอนค่ำนะ โอเค เพลงมาแล้ว มันมานานแล้วแหละผมก็กดอยู่ ถามว่ายากไหมก็ มันก็ยากเลยนะ สำหรับคนเล่นใหม่ๆอย่างผมอะแต่คนที่อาจจะเล่นตลอดอะก็ น่าจะชินมืออยู่ แล้วลูกศรมันเร็วด้วยไง อีกอย่างผมปรับโหมดไม่ได้ หรือผมปรับไม่เป็นอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ โอ้กันนี้คือผมกดมั่วเลยนะ ผมไม่รู้เลยว่ามันต้องเล่นยังไง ไม่ใช่หมายความว่าแบบนั้นนะคือ ผมมองไม่ออกว่าลูกศรมันเร็วแค่ไหน และอย่างตอนนี้ปวดมือด้วยนะ แต่ก็จะเล่นให้จบเลยนะอีกอย่าง mod ในโทรศัพท์เนี่ยถ้าเราตายอ่ะเกมมันจะ crash เลยแล้วหลุดด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเลี่ยงการตายให้ได้มากที่สุดนะ โอเคนี่ผมขอสแปมเลยนะ โอเคลูกศรค้างมาละ ต้องดูให้แบบว่าแม่นยำเลยนะ แต่ต้องใช้สมาธิขั้นสุดเลยนะแต่ถ้าผมใช้สมาธิทั้งคลิปเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะดูเงียบเกินจนไม่มีอะไรมา entertain คนดูอ่ะผมก็จะบ่นของผมแบบนี้ไปเรื่อยๆกันนะจะได้มีอะไรให้คนดูฟังบ้างจะไม่ได้เงียบตลอดไปเฮ้ยเป็นตัวเล็กด้วยเหรอ ทำดีกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้โหอันนี้ผมขอสแปมเลยนะ บางอันมันคือยากแบบของแท้เลยอ่ะ โอ้โหคือแบบว่าสุดตึงจัดอะโอ้โห คือผมยกนิ้วให้เลยฮะตอนนี้ แล้วเมื่อกี้มันสแปมอะไรวะลูกศรมันก็ค้างอยู่เห็นอะ โอ้โหอันนี้รัวเลยครับผมขอสแปมเลยนะ แล้วผมทำเหี้ยอะไรอยู่นี่ ไปช่างมาครับโอ้โห ลูกศรไม่ได้มาได้ซ้ำแต่ผมก็กดสแปมแม่งละ แต่ลูกศรมันมาไม่พักจริงๆนะ โอเคมาแล้วโอ้โหแล้วรัวด้วยแต่ลูกศรไม่พักเลยอ่ะ ถามหน่อยลูกศรมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ก็ขอโทษในคำหยาบนะครับก็บางคนก็ไม่ได้ชอบเสมอไป โอ้โหมันคือมันรัวเกินอ่ะขอนวดมือตัวเองก่อนคือปวดจัดเลยอ่ะปวดโคตรนาน โอเค โอ้โหคือ ยากไหมก็สำหรับผมคือจัดๆเลยแหละโอ้โหไม่ได้ดูเกาผมอยู่เมื่อกี้เพื่ออะไรวะโอ้โห แบบสมาธิผมไม่ค่อยจดจ่อเลยอ่ะตอนนี้ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะจดจ่อแต่ผมหาวิธี entertain คนดูอย่างเดียวอ่ะ เพราะถ้าผมไม่ entertain ยังไงก็คนดูไม่จบอยู่แล้วอ่ะเชื่อผมดิ โอเคเหลืออีก2 นาทีครับ โอเคมา โอเคโหคือ ความยากนี่ผมให้แบบว่าสำหรับผมคือ10 เต็ม 10เลยนะเผื่อจะให้11 เต็ม 10เลยก็ได้เพราะว่าผมให้คะแนนเกินอยู่แล้วความยากแต่เพลงมันไหมก็มันนะโอ้โห โอ้โห คือแบบว่ายากแบบสุดตารางกลางระตึดมากเลยนะเหี้ยอะไรของกูนี่ โอเคมาแล้วแต่ผมฟังเพลงมาทำนองเพลงมันแบบว่าเหมือนเมียจะบอก แต่ผมฟังไม่ออกเพราะฉะนั้นช่างมัน เฮ้ยทำไมมันหายอ่ะ เฮ้ยทุกคนมีบทพูดด้วยอ่ะโอ้โหทำดีเอาเมค แต่ทำยูซีให้เธอ how proud ภูมิใจอย่างไรอ่ะ you are คุณเป็นของฉัน เฮ้ยชาติเท่อ่ะโอ้โห so stay ดังนั้น awake ตื่น just ลองให้มันนานๆ enough to see เพียงพอที่ได้เห็น my way เฮ้ยกด โอ้โห โคตร เฮ้ยเริ่มกด โคตรจะเท่เลยฉากเมื่อกี้ ชื่นชมครับโอ้โห คนทำมดคือคิดได้ไงอ่ะโคตรดี เป็นผมนี่ผมยังคิดไม่ได้เลยนะโอ้โห อึ้งขนาดที่ว่าไม่ได้ผมเสียงแหกผมยังแหกปากได้อ่ะ โอ้โห ชื่นชมจริงๆฮะ ตั้งใจทำมากดูก็รู้เลยว่าตั้งใจทำนะ มาอันนี้ผมขอกดสแปมเลยนะสแปมเลยครับตอนนี้โอ้โห โอ้โหสแปมเลยขอสแปมก่อนนะสแปมเลย อ่ะ โอเคครับจบแล้ว โอ้โห โคตรดีนะครับ mod นี้ผมให้คะแนนเต็ม10เนี่ยให้11เลยครับ คิดได้ไงอ่ะคนทำ mod คือโคตรแจ่มเลย โคตรดี ผมว่าต้องมีเด็กข้างบ้านสักคนเนี่ยอยากทำท่านี้แน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครที่ชอบเนี่ยกดไลค์และกดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย